เอาละครับก็สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZ หกศูนย์เก้า นะครับ วันนี้เรามาดู เจ้า Zontes สามหกแปด จี นะครับ สกูตเตอร์ที่เขาบอกว่าเป็น Adventure Touring นะ นะฮะ อันนี้ก็ เราไม่ได้อยู่ที่ศูนย์นะครับอยู่ที่ร้านข้างนอกเพราะว่าคันนี้เขาเอามาติดตั้งอุปกรณ์เสริมนิดๆหน่อยๆนะฮะ อันนี้ จะให้ดูนิดนึงว่ามันมาจากโรงงานเนี่ยมันได้อะไรมั่งคือนอกเหนือที่มาจากทั้งคันเนี่ย เอ่อพวกการ์ดแฮนด์อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีกันล้มนี่เนาะ อันนี้คือที่จองในเซตที่จองพร้อมมอเตอร์โชว์นะครับโปรมอเตอร์โชว์ก็จะมี fog lamp สปอตไลท์อะไรสองข้างนะ มีกล้องอ่า ที่ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะครับผมจำรายละเอียดเอ่อความชัดของกล้องไม่ได้นะ แล้วก็ กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ อ่า รายละเอียดตัวรถส่วนใหญ่เนี่ย ทุกช่องทุกเพจเขาก็ พูดกันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมก็จะมาดูแค่รายละเอียดเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะว่ามันมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้มี เอานี่เอาที่เห็นตรงนี้ก่อนนะก็คือโช้คหลังนะครับ ก็เราจะเห็นว่าปรับ preload ได้เป็นแบบเป็นแบบ ล็อกแล้วก็กวดคลายกวดกวดเข้าเพื่อล็อกนะครับคลายออกแล้วก็ปรับหมุนเอานะฮะ เป็นช็อคอัพ coil spring คู่แบบมี sub tank นะครับแล้วก็ จากตรงนี้มี tension ก็เป็น rebound นะ ปรับ rebound ได้นะครับ เอ่อจากเดิมโรงงานมาก็ตั้งมา ก็เหลือเหลือเหลือเลยปรับน่าจะเหลือปรับอีกพอสมควรนะครับ นี่วัสดุมันมันเป็นแค่ปลอกยางหุ้มเองนะเออ ก็ ล้อหลังสิบสี่นะครับเป็นซี่ลวดแบบไม่ใช้ยางในนะฮะซึ่งจะเป็นซี่ลวดแทงข้างนี้เนาะเพราะว่าจะมีร่องตรงนี้นิดนึงมีมีร่องตรง ขอบข้างในนี้อาจจะเวลาล้างอาจจะขัดยากนิดนึงนะครับล้อซี่นะ นะฮะล้อซี่ก็จะขัดยากนิดนึงล้อหลังสิบสี่นิ้วนะครับรับยางหนึ่งร้อยห้าสิบมา ยางให้เป็นของ C ซี เอส ที อะครับอ่าตัวไหนวะรุ่นอะไรวะ จะเช็คก่อนเป็นยาง tubeless นะครับ เอส ซี สิบเอ็ด ก็ดอกยาง สไตล์ touring ไอ ทอยเสียเนาะ นี้เหนื่อยไม่แน่ใจเห็นแสงชัดไหมนะครับ อันนี้คืออ่าจุดยึดเครื่องนะ น่าจะมีสองสองสองที่มีตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนะฮะขอหาหูมันอีก หรือว่ามีที่เดียวนะ ซึ่งมันไม่ได้รองบูทยางนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีไม่มีเหมือนเอ่อรุ่นที่ใช้ รถคือคือถ้ามันมีบูทยางอะแล้วมีลูกปืนอยู่ในยางอีกทีหนึ่งอะ มันก็จะรับแรงสั่นจากเครื่องได้ไง แต่ว่าเวลาเราเข้าโค้ง หรือว่าเราเอียงรถหนักๆเนี่ย หรือว่าลูกยางฉีกเนี่ย มันมันจะดิ้นได้ แต่ในกรณีเนี้ย มันมันขยับไม่ได้ไง เพราะเครื่องเครื่องล้ออาร์มมันคือชุดเดียวกัน เครื่องล้ออาร์มแล้วก็ไอชุดเกียร์ ซี วี ที นะ โอ้ย อ่ะฝั่งนี้มาดูไอ ตรงช่วง อันนี้ก็เราก็รู้กันเนาะชุดชุดขับชุดเกียร์ ซี วี ที ของเขานะครับอ่า เขาบอกเป็น High Flow Air Filter ไม่ได้แกะมาดู มีคนแกะดูแล้วมั้งนะ นะครับ ก็จะเห็นท่อนำไอดีเข้านะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะ ใหญ่เลยแหละนะครับ งานประกอบอะไรก็ปกติดีนะครับ อันนี้ก็จะเห็นหูยึดอีกฝั่งเลยเนาะไม่ได้ลองบูทยางเหมือนกันนะครับ นี่เป็นความแน่นนะฮะ พักเท้า พักเท้าคนซ้อน คือมันตัวนี้น่าจะ ขันตัวนี้ออกแล้วก็ดึงยางออกมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้มันเกาะนะเป็นน้ำหนาม ส่วนนี้เป็นพักเท้าเสริมสำหรับคนขี่ในกรณีที่อยากจะลุยนะครับ ก็คือ แทนที่ถ้าเกิดว่าเรายืนยืนบนอ่า floorboard เขาเนี่ย ตัวเราอ่ะแม่งแม่งจะชิดกับแฮนด์เลยไง มันจะชิดเกินไปนะ แล้วมันจะดึงรถเข้าไปดึงรถเลี้ยวดึงอะไรเนี่ยยาก เขาเลยจะให้เรายืนตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะหนีบรถ แต่แอดลองยืนดูแล้วแม่งก็ มันขาทาง เออ มันยืนขาทางยากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใคร มันก็ไม่ควรไปลุยหนักนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าจะแบบ เออ กู กู กูจะได้เอาไปขี่ยืนจริงๆอ่ะ ก็อาจจะหา เทปหาอะไรมาปิดตรงนี้ เพื่อเพิ่มกริปให้ ให้ช่วงข้อเท้าเนี่ยมัน มัน มันหนีบเข้าตรงนี้ได้นะ เพราะมันลื่นนะครับ เออ เนาะ นี่ก็ พักเท้า คนซ้อนแล้วก็พักเท้าเสริมคนขี่ ส่วนนั้นก็แผ่นฟลอร์บอร์ดนะครับ เขาจะมีลูกเล่น เอ่อ เป็น เลสแผ่นเลสมาให้นะ ก็การล้มก็ยาวถึงนี่ไปเลยนะครับ มีอ่าลูกลูกตุ้มไปเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัว เหมือนเหมือนเป็นเซ็นเซอร์อ่ะ เออ จะได้ไม่เวลาล้มทีมันแบบ จะได้ไม่โดนตรงๆนะ อาจจะโดนตัวนี้ก่อนนะ ก็เปลี่ยนแค่นี้ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งแผงนะครับ ขาตั้งนะครับ ก็งานอะไรก็ดูแน่นหนาดีนะ ดูแน่นหนาโอเคดี อันนี้กรองน้ำมันเครื่องเนาะ อ่าฮะ อ่ะทีนี้เรามาดู cockpit cockpit กันบ้างอึ๊บ ฟังก์ชันอะไรส่วนใหญ่คนเขาก็เล่นกันไปให้ดูกันหมดแล้วนะครับก็ ไอเบรกหลังเนี่ย ก็จะมีตัว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนตัวล็อกเบรกอะเนาะเวลาจอดเนินแล้วก็ล็อกเบรกนะครับนี่นะ ซึ่ง ไอแบบเนี้ย รถญี่ปุ่นแม่งควรทำมาให้ เวลาไปจอดแบบบนเขาที่แบบขึ้นขาตั้งคู่ยากๆอะ เขาเอียงๆเนี่ย คือถ้ามีตัวนี้มาให้โคตรสบายเลยนะรถพวกรถสกูตเตอร์อะไรแล้วก็อ่าเป็นปรับแบบ ปรับระยะแกนหมุนนี่นะครับได้ทั้งเบรกทั้งคลัตช์ เหมือนกัน เปิด อ่า Zontes ฟังก์ชันอะไรเราไม่เข้าไปดูเยอะนะ เห็นนะ เมนู ปึ๊บ setting เราไปดูที่ไหนดี setting มีบูทปิดบลูทูธเปิดบลูทูธเป็นกิโลภาษาความสว่าง กลับไปก่อน หน้าจอมีข้อมูลรถนะครับ เอ่อ light control นี่อะไรวะ อ่า มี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 ระบบมีให้เลือกนะว่าจะ เอ บี เอส จะเอายังไงนะ เรา ผ่านไปก่อนนะครับ ให้ให้จะจะไปที่นี่ เราจะไปที่กล้อง ดี วี อาร์ นะครับ อ่า ไหนดูซิกล้องหน้า คือมันชัดมากนะครับ ดูดูตรงนี้อาจจะ อันนี้นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Benz Custom นะคือเป็น Royal Enfield นะ นี่ คือนี่นี่ถ่ายผ่านหน้าจอ ออกมาจากหน้าจอแล้วก็เอากล้องถ่ายทีนะครับซึ่งถ้าดูด้วยตาเปล่าจากหน้าจอแม่งชัดชิบหายเลยนะ ต่อไปเราไปดูกล้องหลังอ่า ปึ๊บ ก็ยังชัดอยู่ดีนะครับเซนเซอร์โซนี่เนาะ เอาเอาคร่าวๆประมาณนี้ เราเดี๋ยวเล่นนานไปชักงง ล็อกนะครับ ถ้าเกิดหันคอเข้ามันจะล็อกทันที อันนี้ก็ เบาะนะครับปุ่มเดียวเปิด งานก็แน่นหนานะ ยึดมันแน่นเลยนะ โยกก็ไม่ไปนะครับ เอ่อ มีโช้คใต้เบาะมาให้ น้ำหนักกำลังดีเนาะ เอ่อ มีแผ่นบุใต้เบาะมาให้นะครับ ถุงเครื่องมือ เอ่อ ใส่หมวกเต็มใบนี่นะ สองใบนะครับ ลงได้สองใบพอดี ล็อกก็ค่อนข้าง ง่ายและสบายมือ มีตัวดันหลังมาให้เบาะ บุมาค่อนข้างโอเคนะ วัสดุก็ จะบอกว่าวัสดุดีกว่ารถญี่ปุ่นอีกมั้งนี่ เออ อันนี้ก็มันมีอุปกรณ์เสริมอีกนะ พวก นี้ก็คือเราเอาออกก็ที่เห็นจุดยึดนะครับ ก็ใส่เป็นพวกไอ้แหลกอะไรใส่กล่องว่าอะไรว่ากันไปเนาะ ก็จะเป็นงาน เอ บี เอส พลาสติก เอ บี เอส ที่หุ้มนะครับ มันจะมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะ นี่จะเป็น อันนี้เป็นโลหะเลยล่ะ อ่า โลหะนะครับ ชิ้นงานโลหะมาเลย โอ้ แน่นหนาเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับ เอ บี เอส เอ่อ ทำลายนะ เห็นไม่รู้เห็นชัดไหม เห็น เห็นอยู่นะ เป็นลายในกล้องนิดๆ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสตาร์ทรถอีกรอบ อ่ะ ให้ดูไฟหน้านิดนึง เอ่อ เป็นโปรเจกต์อะ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ใช่ไหม โอ้ย ไฟต่ำเป็นคู่บนเนาะ ไฟสูง ไฟสูงเป็นคู่ล่าง นะ มีไฟสูง เดี๋ยวเปิดไฟฉุกเฉิน งานไฟเลี้ยวแม่งเหมือนของแต่งอะ
งานโคตรดี
งานเหมือนของแต่งอะ แล้ว แล้วก็มี คือไม่แน่ใจว่านานไปพลาสติกมันจะกรอบไหมนะ แต่ว่าไอเนี่ยเหมือน เหมือน แม่งเหมือนของริโซมา แต่มันมีเสียงแตกๆด้วยว่ะ อะ ขี่ไปจะได้ไม่ลืมนะว่าเปิดไฟเลี้ยวอยู่อะ แล้วก็อันนี้นะครับ มีไฟบอกในประกับนะ เห็นไหม เป็นไฟสีแดงขึ้นมา ท้ายรถเนาะ กลับเบรกให้หน่อย <laughs> อ่า โอเค อ่า ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
เปิดสปอตไลท์อ่ะ เปิดสปอตไลท์อ่ะ
แล้วก็อันนี้ สปอตไลท์ ถ้าเปิด อ๋อ นี่นี่มันมีฟัง มันมีหลายฟังก์ชันเลย เดี๋ยวนะ ขออนุญาต นี่ฟังก์ชันไฟ diff นะครับ มันเลือกฟังก์ชันกันตรงไหนเนี่ย อ่า ไฟเหลือง ไฟขาว แล้วก็ตะกี้มีไฟ diff อ่า มีอันนี้คือเอ่อ map เขาบอกว่าเป็น map อะเนาะ เราจะเห็นว่าขึ้น S S ก็คือสปอร์ตนะครับ พอเรากดลงไป มันก็จะกลายเป็น E ก็จะ Eco Mode นะฮะ เอาเอาเท่านี้ก่อน พอเราปิด พอเราดับเครื่องปุ๊บไอ ไอไฟนั้นก็ดับไปด้วยนะครับ ยังงงๆอยู่ ยังใช้รถยังงงๆอยู่ อ่าโอเค เรียบร้อยนะ เอ่อแฮนด์มันก็ยกขึ้นมาค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าถ้าเกิด ใครที่คิดว่าตัวเล็กก็อาจจะมีรู้สึกจะมีชุดตุ๊กตาแต่งอยู่นะ การ์ดแฮนด์ที่ให้มา โครงด้านปลายนี่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็เอ่อ ตัวนี้เป็น เอ บี เอส แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็น เอ บี เอส เอ่อยึดจาก นี่นี่เป็นอันนี้เป็นโลหะหมายถึงตรงนี้ แล้วนี่เป็น เอ บี เอส ต่อเข้ามาใต้กระจกนะครับ ก็ งานก็โอเคดีนะ แล้วกันกันหนาวได้ระดับหนึ่งนะครับกันกระแทกกันหนาว เสียดายที่เอ่อตัวที่ขายไทยเนี่ยเขาถอด heat grip ออกไปนะครับปลอกแฮนด์อุ่นมือ แต่ก็คือในไทยก็คงไม่ค่อยได้ใช้บ่อย ถ้าอยากได้อาจจะต้องสั่งมานะ นะฮะ นี่ก็ให้ดูการเก็บรายละเอียดสายนะครับ เขาไม่ได้ใช้ cable tie ด้วยนะ เขาเป็นเอ่อ เป็นเทปหนามเตยแถบรัดอะแล้วก็จะมีแบบถ้าเป็นรัด รัดสายพวกนี้ก็จะเป็นสายยางคล้องเฉพาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาใช้ cable tie ไง แต่อันนี้ไม่นะ ไม่ ก็ก็ดูดีดูเรียบร้อยดี นิดหนึ่งเนาะไอ้นี่เป็นแผงอ่าแผงแผงคอหน้าโช้คเป็นโช้คยาวนะครับ โช้คหัวกลับ upside down ลูกใหญ่นะครับ ซึ่ง เราเห็นว่ามันปรับ compression ได้ข้างหนึ่งนะครับนะอันนี้เป็น compression อันนี้ tension เนาะเป็นเอ่อน่าจะ rebound แล้วนะ จำไม่ได้ว่า tension นี่คืออะไรอะนะแต่แต่ถ้าไอ้ข้างหลังบอก tension ตรงนั้นเป็น rebound นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น rebound แล้วแหละนะ ก็คือ อาจจะปรับ preload ไม่ได้นะปรับ rebound compress ได้แล้วเราไปเล่น คนที่อยากปรับอะไรก็ไปเล่นน้ำมันเอานะ นี่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ไอเป็น หูหูหิ้วกับข้าวเนาะ อ่า กดหมุนออกมาแล้วก็ หิ้วแกงอะถุงหิ้วแกง ถ้าใครเคยขี่ Zontes ตัวเก่าเนี่ย เห็นประกับนี้น่าจะคุ้นมือนะครับ เพราะว่าไอไอไอเซต mod อะไรไอไอประกับชุดเนี้ยแบบเนี้ยประกับด้านวงในเนี่ยนะ อันเนี้ยใช้มีใช้มานานแล้วนะครับ จริงๆข้างนอกก็คล้ายของเดิมอยู่พอสมควรนะ แต่นั่นแหละเขามีลูกเล่นมีไฟอะไรมาให้นะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้ส่วนหน้ารถนี่มันเออเนี่ยดันคอกลับปุ๊บแม่งล็อกเลย มันจะมีปุ่มเปิดไปไหนละ ไปไหนแล้ววะ อ่านี่ปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดเก๊ะหน้าเก๊ะหน้าเปิดได้ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะจะมีปุ่มที่นิ้วชี้ผมแตะอยู่ ปึ๊บ ช่องเก็บของ ลึกประมาณ ประมาณเอ่อเต็มคืบนะเต็มคืบ โอ้ข้อมืออยู่อะนี่นะ ประมาณนี้แต่ว่าไม่ไม่ใหญ่มากอ่าใส่อาจจะใส่ขวดน้ำห้าบาทได้อยู่แล้วก็ ถ้าผมมองจากด้านหลังไปเหมือนจะเห็นอ่าปลั๊กชาร์จอยู่นะครับอ่านี่ไง มีพอร์ตชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับมีเป็นเอ่อยางหุ้มมาอย่างดีนะ อึ๊บ ครับ ส่วนฝั่งนี้เปิดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าดูจากข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นสายไฟวิ่งเข้าไปเหมือนจะเป็นกล่อง ไม่แน่ใจว่าเป็นกล่อง อี ซี ยู หรือกล่องอะไรนะครับอยู่ข้างหลังนี้ แต่ว่าถ้าจะเปิดเนี่ยอาจต้องขันน็อตอะไรออกนะ คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบนรถมันมันมีค่อนข้างเยอะไง ก็จะมีอ่าอันนี้อันนี้มันขยับไม่ได้นะ นี่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันรื้ออะไรออกมาได้เนาะ เมื่อกี้เห็นเพิ่งเห็นนะว่าเอ้ยมันมันก็คิดมาเข้าท่าดี คุณไหมแผ่นชาร์จนะครับ มาติดกับอ่าโครงซึ่งเป็นโลหะอยู่ตรงไอ้ท้ายรถตรงนี้นะครับอ่าแผ่นชาร์จอยู่นี่ แล้วก็ที่ผมเห็นแล้วชอบใจก็อ่า ตัวนี้เขียน วี ไอ เอ็น เราเราคนเล่นรถจะรู้นะครับว่าเลขวินก็คือไอ้เลขตัวถังนะ แม่ง มัน แหมเล็บก็ไม่มี ขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ อึ๊บขออนุญาตอึ๊บ อ่าโอเค เนี่ยนะเห็นไหม เขา เล็กๆน้อยๆเขายังทำให้แบบเอ่อใส่ใจนะครับคือ จะได้ไม่เปื้อนเนี่ยมึงจะได้ขูดง่ายๆนะครับเวลาเราเลขขูดเลขตัวถังอ่ะ คือแม่งเก็บอยู่ในช่องข้างหลังรถอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ปิดไว้มันก็สะอาดสะอ้านเลยนะคือไม่เปื้อนอ่ะ นะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเพราะว่าเป็นพลาสติกบางโคลนนะเป็น เอ บี เอส เหนียวนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นแผ่นยาง นั่นแหละแผ่นยางยางธรรมดาเลยแหละที่กันพวกที่โคลนมันปลิวเข้าไปข้างในนะ เออก็ ถือว่า เป็นความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เหมือนจะหาได้ค่อนข้างยากแล้วนะเออ เนี่ย ชิวหน้าก็ปรับได้นะครับต้อง เอาออกมาก่อน ดึงออกมาก่อน จอดปรับนะจอดปรับอย่าอย่าอย่าไป อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรวะ อย่าไปปรับตอนขี่ มันมันปลดล็อกนะครับ แล้วก็มัน โยกเอาอ่ะ เนี่ยนะ แล้วก็เวลาจะล็อกก็ มันจะดันดันกลับเข้าไปแล้วก็ล็อกปึ๊ก ดันกลับแล้วก็ล็อกโอ้ย อ่ะให้ดูไฟเลี้ยวอีกทีนึงนะครับ ก็ ระวังโดนขโมยนะ <laughs> ระวังโดนขโมยหรือว่าแม่งไปจอดไหนแม่งเกี่ยวไปเกี่ยวจะหักไหมวะเนี่ย ก็โช้คหัวกลับ upside down นะครับ อันนี้ของแต่งนะครับไม่เกี่ยว อ่าตุ่มตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นล้อสิบเจ็ดหน้านะ ซี่ข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาแทงซี่ขึ้นมาจากด้านข้างนี้เนาะ ยางเป็น ซี เอส ที ตัวเดียวกันนะ ก็เป็นยาง touring นะครับ ไม่ใช่ยางลุยจ๋าๆนะครับ ปั๊มเบรกฮวน ผ้าเบรกสีน้ำตาลสีส้มๆอย่างนี้ก็ไอ้ผ้าเบรกซินเตอร์นะครับ จานดิส อ่าเอเอไม่ไม่ใช่ผสมทองแดงนะสแตนเลสนะครับสแตนเลสไอ้น้ำมันมั่วนะ เออใครเขาผสมทองแดงในจานเบรกกันวะ อ่ะ สายเป็นสายธรรมดาตัวนี้ไม่ได้สายถักมาด้วยเนาะ ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นก็อาจจะต้องดูไล่สายถักรอบคันนะครับ แล้วก็ ด้านในนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นวาล์วเข้าไปต่อข้างในนะเป็นชุด เอ บี เอส อะไรของเขาอะไรนะ อันนี้จะเหมือนกับ ที่ด้านหลังที่เป็นพลาสติก เอ บี เอส เป็นลายๆนะครับ เป็นลูกเล่นนิดหน่อย หม้อน้ำก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ โค้งอยู่ จะให้ดูนิดนึง อึ๊บ อ่าเราจะเห็นว่าไอ้ลมจากหม้อน้ำก็จะลงเป่าพัดลมดูดลงใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็ ที่เห็นแล้วก็ค่อนข้างจะพอใจกับงานรถเลยมากเลย ก็คือชิ้นนี้นะครับ อลูมิเนียมนะครับอ่าหนาประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณสองมิล อาจจะ อาจจะกันอะไรได้ไม่มากแต่ก็ก็ยังดีนะครับ เป็นแผ่นอลูเพลทใต้ท้องมา แผ่นเบ้อเริ่มเลยนะ ไม่ใช่แผ่นแบบ เล็กๆนิดเดียวนะครับ แต่แผ่นใหญ่เลยนะ ถึงข้างหลังนี่เลย อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้โครงโครงหน้าหน้าเครื่องเขาเนาะ จากตรงนี้ก็จะเป็นข้อท่อแล้วนะครับ จะเห็นนะว่างานค่อนข้างดีนะครับ พับตัดมาเรียบร้อยไม่มีคมนะ อันนี้ก็จะเป็นท่อนะครับฝัง โอ ทู sensor ไว้สองตัว ถ้าเห็นด้านใน จะเห็นหน้า cat หยุด จะเห็นหน้า cat เอียงเข้าไปข้างในอยู่อันนึงนะ แล้วก็จะมี โอ ทู อีกตัวหนึ่งอยู่นี่เนาะ ก่อนจะมายัง ปลายท่อนะครับ โอ้ย งานบนรถเนี่ยถือว่าประกอบมา เอ่อ ไม่ใช่ประกอบอะ คือ คืองานผลิตมาค่อนข้างดีนะครับ เอ่อ ไอพวก สามห้าศูนย์ อี D ไอ D กับ E เนี่ย เราก็เห็นงานกันแล้วว่าค่อนข้างจะโอเคนะ พอมาตัวนี้เราก็เห็น เอ่อ เขาใส่ใจในจุดที่มันได้ใช้งาน อย่างไอ้เพลทใต้ท้องรถอะไรพวกเนี้ย ฟังก์ชันอะไรต่างๆที่ให้มาบนรถดูเป็นอะไรที่ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ เข้าท่านะ คุ้มค่า ดูคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะครับ แล้วก็ผมว่าเป็นรถที่น่าขี่มากๆคันหนึ่ง แต่ว่าเรายังจะไม่ได้ลองขี่นะครับ เพราะว่า เอ่อ ต้องรอให้ เชียงใหม่เขาจัดก่อนนะ รถ <laughs> รถ test อยู่กรุงเทพหมดเลยนะ ถ้าเกิดเขาแล้วเขาก็ไม่ไม่มีรถ test แล้วด้วย เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนนโยบายกันแล้วแต่ที่นะครับ ที่นี่ตอนนี้เชียงใหม่จะไม่มีนโยบายเอารถมา test ละ นะฮะ คนที่เป็นเจ้าของก็น่าจะภูมิใจได้นะ ว่าเออก็ซื้อของที่ค่อนข้างคุ้มค่ามานะครับ ส่วนเรื่อง เอ่อ การใช้งานรถอะไรเนี่ย ต้องบอกงี้ก่อนไหมว่า ตัวนี้ที่บอกว่าเป็น Adventure เนี่ย เราเราไม่ต้องไปมองคำว่า Enduro <laughs> เห็นเมื่อก่อนมีดราม่าเรื่องคำว่า Enduro นะครับ อ่า เรามองว่ามันเป็นรถ Adventure Touring ซึ่งจุดประสงค์หลักของ Adventure Touring เนี่ยคือขี่ไปไกลๆนะครับ ก็คือรถ Touring นั่นแหละนะ เป็นรถ Touring ธรรมชาติของรถสกูตเตอร์ครับ เขาเหมาะกับการใช้งาน ประจำวัน นะ แต่ว่า หลังรอบหลังๆเลยเราจะเห็นว่าเขาเริ่มจะพัฒนาสกูตเตอร์ให้มัน มีขีดมีขีดจำกัดที่กว้างมากกว่าเดิมเนาะ อย่างคันนี้ เอ่อท้องรถ สูงหนึ่งร้อยสูงจากพื้นเนี่ยร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบสูงแค่ไหนก็ประมาณเอ่อ ซี บี ห้าร้อยตัวเก่านะครับ ซี บี ห้าร้อยตัวเก่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้ก็ ไล่ๆกันนะฮะฐานล้อ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ก็ฐานล้อยาวนะครับ สกูตเตอร์สกูตเตอร์ส่วนใหญ่ฐานล้อยาวอยู่แล้ว ยาวดียาวดียังไง ยาวจะขี่นิ่งอ่าท้องรถสูงก็พอจะลุยได้บางๆนะครับ แต่ด้วยธรรมชาติของสกูตเตอร์ที่เขาจะเป็น จังหวะเดียวนะครับ ส่งกำลังได้จังหวะเดียว จะไม่มีการใช้คลัตช์เพื่อรอ เพื่อเพื่อตัดการส่งกำลังหรือว่าคลอให้มันแบบ คลอรอบเครื่องอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้นะ เพราะฉะเพราะฉะนั้นการเอาไปใช้ลุยจริงๆเนี่ยมันอาจจะ ลำบากนิดนึง นะแล้วก็ล้อหน้าที่เป็นล้อสิบเจ็ดนิ้วเนี่ยคือก็เท่ารถถนนทั่วไปนะครับ และล้อหลังเนี่ยมันสิบสี่นิ้ว ซึ่งล้อหลังยิ่งเล็กก็ยิ่งลงทุกหลุมนะ แล้วก็สกูตเตอร์อีกอย่างหนึ่งก็คือ รถส่วนใหญ่อ่าอย่างอันนู้นอ่า Triumph นะครับ Triumph รถโช้คหลังอ่ะที่ต้องแบกรับน้ำหนักก็คือแบกรับภาระจากล้อไอชุดโซ่สเตอร์อะไรใช่ไหมครับ แค่นั้น แต่ว่าสำหรับสกูตเตอร์เนี่ย น้ำหนักแบกน้ำหนักจากล้อหนึ่งแบกน้ำหนักชุดเกียร์ ซี วี ที สองแบกน้ำหนักกรองอากาศสามแบกทั้งเครื่องสี่ซึ่งเราก็รู้ว่าเครื่องเนี่ยลูกนึงก็หลายหลายสิบกิโลใช่ไหมล่ะ และเอาทั้งหมดนั้นอะมาเป็นภาระของโช้คมันมันจะทำงานหนักครับแล้วก็มันจะมันจะมันจะตอบสนองได้สู้พวกรถธรรมดาที่เขาเขามีภาระแค่ล้อกับกับชุดขับแค่นั้นอะไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นภาระของรถคันนี้จะจะหนักกว่านะครับโช้คเลยอาจจะต้องเซตมาแบบแข็งกว่านะเนาะแล้วก็แล้วก็จังหวะเหวี่ยงจังหวะอะไรเนี่ยการแรงกระทำแรงกระแทกเนี่ยมันจะเยอะครับเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เด้งขึ้นมาแค่ล้อไงมันเด้งมันเด้งเครื่องขึ้นมาด้วยทั้งลูกเลยทั้งชุดเกียร์เลยนะน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถามว่าลุยได้ไหมเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วนะครับว่าไอ้มันมีคนเอาไปลุยไปอะไรไปได้มันไปได้จริงๆนะแต่ถามว่ามันน่าไปไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาเรามองมันเป็นรถทัวริงดีกว่านะจะลุยก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับมันไม่ใช่รถไออย่าง เค แอล เอ็กซ์ อะไรหรือว่า ซี อาร์ เอฟ อะไรพวกนั้นที่ที่จะเจอเจอทางดินเจอป่าก็กระโดดใส่เข้าไปได้เลยครับกระโดดใส่ก็ได้แต่จะแต่จะจบมาแบบไหนเนี่ยอีกอีกเรื่องหนึ่งนะนะฮะเราเราเราเสียเงินซื้อรถมาทั้งทีก็อยากให้อยู่ให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะก็ลุยแบบเบาๆก็พอนะครับลุยแค่แบบทางทางอัดทางดินอัดเนี้ยทางลูกรังเนี้ยเออแต่ถ้าเริ่มเริ่มมีหินลอยเริ่มมีหลุมเริ่มแบบมีกรวดป่นทรายอะไรเงี้ยเราก็เลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับรถจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆเนาะก็เดี๋ยวถ้าได้ลองขี่เมื่อไหร่จะจะกลับมาถ่ายอีกทีนะครับวันนี้คือจะให้ดูแบบคร่าวๆนิดๆหน่อยๆเฉยๆว่าอ๋อเออมันก็ทำทำงานงานบนตัวรถออกมาเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับไม่ไม่ไม่ใช่รถที่ทำได้ทุกอย่างนะเราเราปกติเราเรียกรถ adventure ว่ารถเป็ดอยู่แล้วนะครับทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างนะแต่ถ้าพอมาเป็นสกูตเตอร์สกูตเตอร์เป็ดแบบนี้เนี่ยก็มันมันก็อาจจะทำได้หลายอย่างเหมือนกันแต่ก็ไม่สุดสักทางเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางที่มันทำได้ดีแน่นอนก็คือการเป็นรถ touring นะเอาประมาณนี้นะครับก็ ขอขอบคุณ ที่ไหนดีเนี่ย Benz Custom นะครับเอ่อเดี๋ยวรถคันนี้เขามาติด เขาน่าจะมาติดกันล้มอะไรเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ทดสอบเราค่อยถ่ายกันอีกทีนะ ส่วน สามห้าศูนย์ อ่า D กับ E เนี่ยผมคงไม่มีโอกาสได้ขี่ละ เพราะว่า เขาแล้วเข้ามาแล้วติดธุระก็เลยไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็บริษัทเปลี่ยนนโยบายใหม่นะ เพราะว่าดันมีใครก็ไม่รู้แม่งเอา เอารถ test ไปจำนำนะครับนะเป็นข่าวดังกันอยู่นะ ที่เชียงใหม่นี่แหละ แม่งเปลี่ยนนโยบายกันหมดนะครับ เขาเลยยกเลิกการ test รถ แทบจะแทบจะทุกเจ้าเลย เหลือไม่กี่เจ้าที่ยังให้ test อยู่ นะ ก็ยังไงก็ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากร้าน Benz Custom ด้วยนะครับ ใครที่เอ่อ service รถ Royal Enfield หรือว่า Triumph เนี่ย Triumph Triumph ในร้านไม่มีเท่า Enfield เลยมั้ง นี่ Triumph หนึ่งคันสองคันสามคัน สี่คันนะครับ มี Enfield อยู่ที่เหลือมี Enfield เนี่ย Super Meteor มาใส่ มาทำอะไรวะ มาทำคอท่อได้มั้ง นะ service ตกแต่งนะครับ ของแต่ง เห็นว่าวะ นะฮะ แต่งรถใส่กระเป๋าจัดทรง ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ service อะไรทั้งหลายแหล่เช็คระยะ เช็ครอบ ตั้งวาล์ว ที่นี่ได้หมด ก็ Benz Custom นะครับ Benz Custom เชียงใหม่ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ